งานในกรุงเทพ แต่ she is working in ร้อยเอ็ด
กระโดดขึ้นรถแล้วอยู่บนรถตัวนึง
now ตอนนี้ in ร้อยเอ็ดดูกันนะคะ
หลังรถหลังรถ
ตอนนี้จังหวัดในกรุงเทพนะคะ
ดูอยู่พี่ดูอยู่
ถ้าปกติทำเป็นประจำเราจะใช้
มันขี่ขวาไปทางโรงพยาบาลละ
present
นั่งโล่อยู่
simple ธรรมดามันจะไม่มี is
ลงข้างหน้าโรงพยาบาลเลยข้างโรงพยาบาลหมดเลย
แต่ขณะนี้บริษัทอาจจะส่งตัวไปทำงานที่ร้อยเอ็ดเฉพาะช่วงนี้นะคะ
สองตัว หน้ารถตัวหนึ่งแล้วก็หลังรถตัวหนึ่ง
ก่อนนี้ก็คือไม่ได้ไม่ใช่ แต่ตอนนี้กำลังทำงานในร้อยเอ็ด
ระวังหลังรถหลังรถลิงรอยิงมึงอยู่
present
หลังรถช้าลงแล้ว
ตัวโครงสร้างก็เหมือนกันนะคะ
สวยอ้ำ
ต้องเป็น is working
หน้าหน้ารถหน้ารถหน้ารถวิ่งมาแล้ว
แสดงให้เห็นว่ากำลังทำ
ดูได้อีกเจ็ดวิ
อ่ะสมมติว่าเราว่า we study in R E R U เราเรียนอยู่ที่ร้อยเอ็ดราชภัฏ
ขึ้นแล้วกระโดดขึ้นแล้ว เอาขวา
University นะคะ We are studying English at the moment แต่ตอนนี้
กดอ้ำเก็บ แอล เอสพี่แล้วเก็บของจำเป็นพอแม็กยาที่เหลือดิไปเชื่อพี่
กำลังเรียนภาษา We study in R E R U หมายความว่าทุกวันนะคะ
เดี๋ยวจะไม่ได้ดิ
เรียนอยู่ที่ราชภัฏร้อยเอ็ด แต่ตอนนี้กำลังเรียนภาษาอังกฤษอันนี้คือความแตกต่างระหว่าง present simple กับ present continuous นะคะ
เก็บแม็กยา แม็กยาโล่พอปืน จำเป็นอะเอเอ็นอย่างเงี้ย แอล เอสอะไรอะเก็บพอ
อ่ะ ถ้าเป็นคำถามนะคะ วางยังไง
ตายเหรอ
ดูดูนะ ตัวโครงสร้างแป๊บนึงแป๊บนึง
ทับสิบอ่ะ
ใช่
โครงสร้างของ
อ้ำเอาคลิปนั้นมาให้กูเถอะ
present continuous นะคะสังเกตประธานบวก
อ่ะ
verb
เออเอามาให้พี่นะคลิปนี้
ing เราจะไม่มี he working นะคะ
กูจะไปแอคแม่งใหม่เท่อะ ปากดีนักสัตว์
ต้อง is ก่อนถึงจะ ing ได้นะคะ They are running จะไม่ใช่เป็น they running นะคะถ้าไม่มี are ใช้
ไม่ผมมาสองคนนะผมหาแคนอยู่นะ
ing ไม่ได้ประมาณนี้
ผมหาแคนอยู่
ทีนี้เวลาเราตั้งเป็นคำถามเราตั้งยังไงนะคะเราจะตั้งแบบนี้ค่ะ
ไม่เขาแยกย้ายกันแล้วครับแตกกันหมดหรอ
She is working in นครศรีธรรมราชนะคะ
ไม่ครับไม่มีตัวเล่นแล้ว
อ้าว
เราแยกย้ายกันเล่นหมดแล้วผมก็จะไปหาแคน
คำถามก็คือมันเหมือนกันเลย ดึง is ออกมาไว้หน้า she นะคะ Is she working in จุดจุดจุด นะคะ English นะคะ เวลาจะถามก็คือหา verb to be ให้เจอ verb to be มีแค่ is am are นะคะ อ๋อ are อยู่ตรงนี้ดึง are ออกมาข้างนอกก็จะเป็น Are you studying English นะคะ ตอบแบบ yes she isn't ก็ดูตามประธานค่ะ
เนี่ยจุดเกิดชุดเต็มเต็มเลย
เก็บได้ก็เก็บ
She ใช้กับ
ดิสนะเว้ย
is นะคะ
คนมันเยอะ